สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านไบเกอร์นะครับผม หากใครเข้ามาแล้วงานฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจให้ผมกันด้วยนะ โอเค วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเรื่องหนึ่ง ที่มันเคยพูดมาก่อนหน้านี้เมื่อมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผม แต่คลิปนั้นผมได้ปิดทิ้งไปนะครับผมพอดีว่ามีปัญหานิดๆหน่อยๆนะ แต่เดี๋ยวสักพักผมว่าผมจะเอากลับมาเปิดออนแล้วล่ะ คือเรื่องการยืม Bigbike ของคนอื่นขับนะครับผม อ่ะพอดีมันเกิดเหตุการณ์หนึ่ง ตอนนั้นกลุ่ม เจ็ดห้าศูนย์ มีทริปที่จะไปสระบุรีกันนะครับผม แต่ทีนี้ก็เกิดเหตุการณ์คือขอแลกรถกันขับ อยากลองรถที่แฟดกองมาอะไรมานะครับ แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะ ลองดูภาพกันไปนะครับผม ภาพก็อย่างที่เห็นนะครับ ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะ ก็คือเกิดการลองรถกันแล้วก็เกิดพลาดเกิดอุบัติเหตุนะครับผม และทีนี้ต่อมามันก็เกิดขึ้นมาคือความรับผิดชอบนะครับ อย่างที่ผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วว่าการจะยืมรถคนอื่นขับเนี่ย คุณจะต้องพร้อมรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำหรือว่าสิ่งที่มันจะเกิดหรือสิ่งที่มันกำลังจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะ อย่างส่วนตัวผมเองผมจะคิดไปทางด้านที่ว่ามันจะเกิดไว้ก่อนอย่างเช่น ถ้าเราเอารถคนอื่นไปล้ม เราจะ ซ่อมให้เขาไหวไหมเราจะชดใช้ให้เขาไหวหรือเปล่านะครับผม แต่เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นซึ่งผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์วันที่ล้มนะ แต่ผมอยู่ในเหตุการณ์ทุกอย่างหลังจากล้มมา ตั้งแต่วันที่รถกลับมาจากทริปนะครับผม ผมอยู่ตั้งแต่เนี่ยครับผม เอารถลง ช่วยน้องเขายกช่วยน้องเขายกรถลงจากรถสไลด์นะ จากรถกระบะนะครับผมหลังจากเกิดอุบัติเหตุมา และหลังจากนั้นก็มีการพูดคุยกันนะอ่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้เป็นเรื่องแล้วกันนะ บอกว่าจะรับผิดชอบทุกอย่างรับผิดชอบให้อะไรอย่างนี้นะครับผม แต่ระหว่างรอการรับผิดชอบคือ จะสับอะไรที่เสียหายทั้งหมดมาใส่ให้รถของ เจ้าของที่ล้มก่อนนะก็คือน้องคนนี้ละกันผมเรียกเขาว่าน้องนะ คือสับอะไหล่มาใส่ให้รถน้องเพื่อที่ให้น้องใช้งานได้ก่อน แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือ หลังจากที่สับเสร็จแล้วมันเกิดการประกอบที่ไม่เรียบร้อยเนาะ ประกอบไม่เรียบร้อยในความหมายของผมก็คือ เดี๋ยวผมให้ดูเป็นคลิปดีกว่า ผมเอามาให้ชมสองคลิปนะครับผมอ่ะเนี่ยครับประกับคันเร่งประกอบไม่เรียบร้อยแล้วให้น้องเขาขับกลับมา โคมไฟหน้าไม่ล็อกนะครับผม แล้วคนที่ประกอบ เห็นบอกว่าเป็นช่างที่อยู่ร้าน Bigbike ร้านดังร้านหนึ่ง ที่ของคนที่มีชื่อเสียงนะ ผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับผม ผมก็ไม่รู้นะเขาเป็นช่างของร้านนั้นจริงๆไหม แล้วอันเนี้ยที่ผมไม่ค่อยโอเคคือ เขาตอนประกอบรถเขาบอกว่ารถของน้องคนเนี้ยโดนยำสายไฟมา โดนยำน็อตมา โดนยำนั่นยำนี่มา ซึ่ง น้องเขาเอารถมาทำที่ร้านผม อย่างนี้แสดงว่าหาว่าผมเป็นคนยำรถน้องเขาเหรอ กล่าวหาผม ถูกไหม ผมเสียหายนะ อ่ะ มันอาจจะเป็นคำพูดปากเปล่า ผมไม่มีหลักฐาน ถ้าผมมีหลักฐาน เจอกันในศาลแน่นอน ผมเอายันสุดแน่ๆ เงินจ้างทนายผมไม่มีปัญหา ผมจะเอาให้คุณเข้าคุกตกงานให้ดู ผมไม่ได้สนใจนะ ผมเอาตามความจริง ผมเป็นคนไม่ชอบโกหกใคร แล้วเหตุการณ์ ต่อมาคือน้องเขาก็ขับกลับมาไม่ได้ เพราะมันอันตรายมากนะครับผม น้องเขาก็โทรมาปรึกษาผมนู่นนั่นนี่สุดท้าย เรียกรถสไลด์อีกครั้งหนึ่ง เพื่อยกกลับมาที่บ้านตัวเองนะครับ แล้วก็เอามาทิ้งไว้ที่ร้านผมเพื่อทำการซ่อมแซมนะ ซึ่งจากที่ผมได้ถอดออกมาแล้วทำกลับมาให้ใช้งานได้เนี่ย มันเกิดก็คือ เขาเรียกว่าไงอะ ประกับ ไม่ใส่ลงเดือย เดือยหัก ไม่ใส่ล็อกกระแฮนด์ให้เรียบร้อย ทางฝั่งคันเร่ง ประกับสวิตช์ฝั่งคลัตช์ คุณเอากาวหรือซิลิโคนอะไรไม่รู้มายัดรูแทน ไม่ได้ใส่เดือยเข้าไป ไฟหน้า ไม่มีบูทรองสาขาไฟเพื่อยึดกับตัวแผงคอ ถ้าคุณบอกคุณเป็นช่างจากร้านดังร้านนั้นจริงๆ มาตรฐานแค่นี้เหรอ ไม่รู้สิ ผมเป็นช่างร้านเล็กๆเนาะ ผมอาจจะไม่เก่งเท่าเขาก็ได้นะ ผมอาจจะมั่วตัวยำรถไปมั่วซั่วไปเรื่อยครับผม ยำสายไฟ ยำน็อต ยำอะไร เหมือนที่เขากล่าวหาจริงๆก็ได้นะ เขามาบอกว่ารถของน้องโดนยำสายไฟมา ซึ่งวันนั้นผม ผมก็เลยเปิดถังเปิดรื้อให้ดูเลยว่ามันเป็นมัดเดิมของโรงงาน ไม่เคยมีการแกะอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับผม น็อตเครื่อง บอกว่าความยาวสั้นมันไม่เท่ากัน น็อตเครื่องอันไหนมันเท่ากันบ้างวะ <laughs> มันไม่เท่ากันนะครับผม โอเค ต่อมาคือผมก็ได้ทำการแก้ไขให้น้องกลับมาใช้งานได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของน้องเขาด้วยนะ ก็ค่อยๆไล่เก็บไปนะครับ แต่ทีนี้ความรับผิดชอบที่เอ่ยถึงหลังจากสับชุดหน้ามาบอกว่ายืมชั่วคราวระหว่างจะรับผิดชอบ กลายเป็นว่าชั่วคราวอยู่ชั่วโคตรนะครับผม ของที่สับมา แฮนด์ก็คดงอ โช้คก็งอ เอาง่ายๆมันคือของเสียที่เอามาใส่เพื่อให้รถใช้งานได้ชั่วคราวเฉยๆ แต่ทีนี้ อย่างคลิปก่อนที่ผมเคยทำลงไปไว้ อ่ะให้ผมพูดคือคนขับมาบอกให้ผมเอาออก นู่นนั่นนี่อ่ะผมตัดปัญหาผมไม่อยากมีปัญหาผมคิดอ่ะถ้าพูดว่าเรื่องของคนสองคน ก็ให้ไปคุยกันสองคนแต่ทีนี้พอเรื่องสองคนมันกลายเป็นเรื่องของทั้งกลุ่ม ในกลุ่มเจ็ดห้าศูนย์โซนกรุงเทพทุกคนรับรู้เรื่องนี้หมด ในบรรดากลุ่มใหญ่ๆบางกลุ่มเขารับรู้เรื่องนี้หมดแล้วมันไม่ใช่วีรกรรมที่คุณทำกับแค่รถน้องคันนี้ มันยังรวมไปถึงที่คุณไปหลอกขายของให้คนอื่นเขาอีก ไปหลอกขายน็อตโปโบแต่ว่าเป็นโปโบปลอม ไม่ใช่โปโบไทเทแท้ก็ไปหลอกขายว่าเป็นไทเทนะครับผมแถมเขาซื้อไปก็ใช้งานไม่ได้อีก อ่ะแต่เอามาเรื่องนี้ดีกว่าพอสุดท้ายคุยกันไม่รู้เรื่องก็เกิดการเถียงพูดคุยกันในกลุ่มนะครับผมอันนี้ผมก็ได้นั่งอ่านเรียบร้อยหมดแล้วนะ รวมถึงผมก็ได้คุยกับทั้งสองฝ่ายด้วย อ่ะทีนี้ สุดท้าย ผลมันก็จบที่ การฟ้องร้องไปที่ศาลนะครับผม แล้วพอฟ้องร้องเสร็จ หมายศาลส่งไปไม่มีการตอบรับทนายโทรคุยทนายโทรคุยครั้งแรกคุยได้ แล้วเขาบอกว่าเขาจะมาคุยกับน้องเพื่อเคลียร์ปัญหาสุดท้ายน้องบอกไม่มีใครติดต่อมาทนายโทรไปรอบสองไม่มี แล้วมาหาว่าทนายอารมณ์ให้ผมพูดตรงๆแบบแปลง่ายๆเลยนะอารมณ์เหมือนบอกว่าทนายเป็น call center นะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะอันนี้คือหลักฐานนะครับผม อันนี้ก็คือหลักฐานหรือว่าหมายศาลนั่นแหละ เพื่อเรียกตัวให้มาไกล่เกลี่ยนะครับผมถ้าไกล่เกลี่ยกันไม่ได้ก็จะขึ้นศาลนะ แต่ทีนี้คือสุดท้ายก็หายต้อยนะครับติดต่อไม่ได้หมายศาลไม่รับนะครับผม สุดท้ายถ้าให้พูดง่ายๆคือรถคันนี้ เดี๋ยวทางผมร้านของผมผมจะรับผิดชอบให้นะครับ รับผิดชอบในที่นี้ไม่ได้หมายถึงค่าใช้จ่ายนะ คือการซ่อมให้มันกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซึ่งตอนนี้มันก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะมันยังเหลือบางจุดแล้วก็รองบประมาณนะครับผมจากทางน้องเขาน้องเขาก็ต้องทำงานหาเงินมาซ่อมเอาเองนะสุดท้ายแล้วอ่ะ กรณีนี้ผมอยากให้เป็นอุทาหรณ์นะ การยืมรถคนอื่นขับ ถ้าไม่พร้อมรับผิดชอบจริงๆอย่าไปขอยืมใครเขาขับ อยากได้หาซื้อมาขับเอาเอง อยากลองอะไรทำกับรถตัวเอง ส่วนตัวผมเองผมจะไม่ขับรถใครแล้วผมก็ไม่ให้ใครมาขับรถผม ใช่ถึงมันจะเป็นแค่เจ็ดห้าศูนย์ราคาแค่ สามสี่ แสนตอนออกมือหนึ่งง่อยๆไม่ได้แพงกว่าตัวพันที่ราคา แปดเก้า แสนหรือเป็นล้านนะครับผม แต่ที่ทั้งนี้ทั้งนั้นต่อให้รถมันจะหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านทุกคนย่อมรักรถของตัวเองย่อมห่วงรถของตัวเอง คนยืมไปเขาไม่ได้มาช่วยเราผ่อนเขาไม่ได้มาช่วยเราซื้อเขาไม่ได้มาออกค่าเสียหายออกค่าใช้จ่ายให้เรานะครับผม อยากจะเตือนให้เป็นอุทาหรณ์นะครับผม ว่า ใครรักรถก็ลองดูอันนี้เป็นกรณีตัวอย่างนะครับว่าควรไหมหรือไม่ควรให้คนอื่นยืม ต่อให้สนิทกันมากแค่ไหนก็แตกกันมาแล้วเพราะการแค่ยืมพวกนี้นะครับผม คนยืม อยากยืมจริงๆก็ต้องดูว่าตัวเองมี limit ในการรับผิดชอบอะไรไหมนะครับ ส่วนในนี้ทางคดีความจะเป็นยังไงต่ออันนี้ก็รอดูกันไปนะครับผม แต่ส่วนรถของน้องเขาเดี๋ยวผมจะ ทยอยซ่อมให้นะครับผมอันนี้ก็เนี่ยครับผมล่าสุดกลับมาประมาณนี้แล้วยังเหลือโช้คที่งองออยู่นะครับเดี๋ยวก็ค่อยๆหามาเปลี่ยนให้นะ รองบประมาณจากน้องเขานะครับ เหลือเก็บรายละเอียดอีกไม่เยอะก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะเหลือเก็บพวกแฟร์ลง fairing อ่ะ อันนี้ฟังเป็นเรื่องตลกตลกนะ เพราะเห็นว่ามีการจะ อ่ะแรกๆบอกว่าจะซื้อ fairing ส่วนที่เสียหายส่วนที่แตกคืนมาให้ก่อนนะครับผม แล้วก็มีการสั่งของมาให้ซึ่งอันเนี้ยผมอยู่ในเหตุการณ์นะวันที่ของมาส่ง อันเนี้ยผมอยู่คือทางขนส่งโทรมาว่าอ่ะมีของมาส่งนะ นู่นนั่นนี่อ่ะไอเราก็คิดว่าอ่ะสั่ง fairing มาคืนน้องแล้วล่ะอ่ะก็จะได้ตัดปัญหาเรื่องนี้ไป ดันเก็บเงินปลายทางให้น้องเขาจ่าย อันนี้ผมก็ ผมก็มองเป็นเรื่องตลกนะผมก็แบบมันอย่างนี้ก็ได้เหรอผมก็ไม่รู้นะว่ายังไงกันนะครับผมแต่สุดท้ายเนี่ยครับผม ผมอยู่ในเหตุการณ์จริงๆนะเนี่ย วันนั้นน้องเขายืนอยู่กับผมแล้วขนส่งโทรมาพอดีแล้วก็บอกว่ามีการเก็บเงินปลายทางซึ่งน้องบอกไม่ได้สั่ง สุดท้ายก็เลยไม่ได้รับของนะครับผมเพราะ ถ้าการที่จะรับผิดชอบอะสั่งมาชดใช้ของอะ คุณต้องออกเงินให้เขาก่อนสิไม่ใช่ให้เขามาออกเงิน ไม่ใช่เรื่องเลย แล้วของก็ไม่ได้เบิกศูนย์ด้วยนะเบิกจากจีนมาด้วยนะครับผม <laughs> เอ้ย อันนี้ก็ ลองดูในมุมมองของแต่ละคนเอาแล้วกันนะครับผม หรือว่าใครมีประสบการณ์อะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้กับการให้คนอื่นยืมแล้วไม่รับผิดชอบหรือว่ายืมแล้วรับผิดชอบหรืออะไรยังไง ลองเล่าเป็นประสบการณ์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันหน่อยครับผม เพราะเอาจริงๆ ก่อนที่เราจะไปทริปกันผมก็พยายามเตือนแล้วนะอย่าให้ใครมาขับรถเราแล้วเราก็อย่าไปขับรถใครนะครับผม แต่ด้วยความว่าอ่ะอาจจะสนิทกันประมาณนึงอะไรงี้อ่ะอยากสลับลองดูก็ลองอะไรอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เกิดการเอารถไม่อยู่นะอย่างที่ผมบอกรถแต่ละคัน setting ไม่เท่ากันนะ โช้คปรับความแข็งอ่อนไม่เท่ากันคลัตช์ความความหย่อนตึงไม่เท่ากันคันเร่งก็ปรับไม่เท่ากัน ลมยางยังเติมไม่เท่ากันเลยการขับมันจะไปเหมือนกันได้ยังไง ขนาดแค่ค่าการสะบัดสำหรับคนที่มีนะยังตั้งไม่เท่ากันเลย ยังไงก็ไม่มีทางขับได้เหมือนกันครับผม อ่ะ อันนี้ผมฝากไว้เป็นอุทาหรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับผม ยังไงถ้าถูกใจไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะ โอเค ยังไงไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.